ข่าวลูกทุ่งสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอนฮีโร่ขจัดราบคาบหมดคราบมัน
ข่าวลูกทุ่งช่วงนี้นะครับอยู่กับคุณเจิน เจินบุญสูงเนินครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหเจอกันอีกครั้งหนึ่งเคยมาร่วมพูดคุยกันเราแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครั้งหนึ่งแต่นานละ
นานแล้วค่ะ
นะครับตอนนั้นก็คือเรื่องของการกลับมาประเทศไทยหลังจากที่ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศนานหลายปีมาก
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็กิจการตอนนี้เป็นยังไงครับซาลาเปา
ซาลาเปาเกี๊ยวกุ้งเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ
เริ่มดีขึ้น
ด้วยความที่รสชาติมันโอเค
อืม
มันอร่อยจริง คนก็พูดปากต่อปาก
อ่า
ค่ะ
นะครับทุกวันนี้นี่ทำวันต่อวันเลย
วันต่อวันค่ะ
ครับเหนื่อยขนาดไหนครับ
เหนื่อยแต่ว่ายังเรามีเด็กช่วยด้วยนะคะ ไม่ได้ทำคนเดียวก็คือหน้าที่จริงๆแล้วของพี่เองนี่นะคือมีหน้าที่คอยคอยประชาสัมพันธ์
อืม อืม
ร้านแล้วก็มีหน้าที่ไปส่งซาลาเปา
โอ้แค่นั้นก็เหนื่อยแล้วครับพี่
เหนื่อยอีอีไปส่งนี่แหละเหนื่อย
เหนื่อยแล้ว เออใกล้ไกลยังไงก็ไปบริการ
ค่ะ ค่ะเป็นหน้าที่เรา
นะฮะซึ่งก็จะได้ไปเจอกับลูกค้าด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถามเขาว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
นะคะกิจการก็ดีขึ้นจากวันนั้นถึงวันนี้
ดีขึ้นค่ะ ต้องขอบคุณคุณนั่นแหละที่ช่วยโปรโมท
โอ้ด้วยความยินดี
<laughs> ขอบคุณค่ะ
นะครับวันนี้กลับมาร้องเพลงอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับต้องบอกว่าเราจำได้ว่าพี่เจินเนี่ยเคยบอกว่าเสียงเคยแบบหมดละ
หมดไปเลย
ชีวิตชีวิตแบบหมดจบสิ้นกับการร้องเพลงไปแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับพอกลับมาประเทศไทยเสียงกลับมา
มันเป็นวิบากกรรมซึ่งหมดพอดีตรงนั้นนะคะพี่คิดอย่างนี้นะ
อืม
เพราะว่ารักษาจากเมืองนอกหมอไม่ใช่ไม่เก่งนะ
ฮะ ฮะ
หมอเก่งรักษายังไงตั้งปีหนึ่งก็ไม่หายอ้าว
เออ
อยู่ๆมาถึงเมืองไทยลงเครื่องปุ๊บลองได้เลย
นั่นน่ะสิ
อ่าแปลว่าอะไร
นะนะปาฏิหาริย์มีจริง
เออปาฏิหาริย์มีจริง
เหมือนว่าให้เขาเขาเหมือนว่าบันดาลให้เรากลับมา
อืม
ที่ประเทศไทยของเรา
อืมอืม
นะครับวันนี้กลับมาอย่างที่เราได้ฟังเพลงเมื่อสักครู่นี้เบรกที่แล้ว
ค่ะ
ชื่อเพลงว่า
ถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้ค่ะ
อืมมันก็เหมือนกับเพลงแบบเศร้าๆผสมยิ้มยิ้มหน่อยมั้ยพี่เจิน
คือเพลงมันเศร้านะ แต่พอฟังแล้วเนี่ยเราจะยิ้มได้ เออเพลงประหลาดนะ
เออ นั่นน่ะสิมันเป็นยังไงครับเพลงนี้
<laughs> ก็คือเป็นในเนื้อหาของเพลงคือไปแอบรักเพื่อนอืม
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเพลงนี้นะ ตอนที่คนแต่งเขาแต่งมาให้เราฟังเนี่ย
ฮะ
เราก็บอกอุ้ยตายทำไมเด็กจัง
เออ
คือเนื้อหาของเพลงเนี่ยมันมัน
มันกุ๊กกิ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเออ
มันกุ๊กกิ๊กกิ๊กไง ซึ่งมันเลยวัยเราไปแล้ว
ว่ายังไงฮะตอนนั้น
แถวนี้เราก็บอกโอเคด้วยด้วยประสบการณ์ที่เรามีใช่ไหมคะ
อืม
เราบอกไม่เป็นไร เราก็ใช้ประสบการณ์นึกถึงเหตุการณ์สมัยโบราณ
โอ้โห
สมัยเราเป็นนักเรียนที่เราแอบรักเพื่อนในห้องเออเอาตรงนั้นมาเป็นมโนภาพที่จะทำให้เอ่อเสียงเพลงเราสอดใส่เข้าไปในอารมณ์เพลงนี้ได้
อ่า อืม นั่นเอง
นะคะ
ก็เลยทำให้เป็นที่มาที่ไปของอารมณ์เพลงเพลงนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ร้องยากขนาดไหน
ไม่ยากค่ะ คือเป็นเพลงง่ายๆ ฟังสบายๆ จะยากตอนที่
อืม
เราต้องนึกให้ออกว่า อารมณ์ตอนที่เราไปแอบรักเพื่อนตอนนั้นเป็นยังไงแค่นั้นเอง
ยากมะ
ตอนแรกๆ
นึกนึกนึก
เอ่อเทคแรกเนี่ยสุดยาก
อืม
พอเทคที่สองก็เริ่มดีขึ้นพอสามสี่โอเค
โอเคเริ่มมาแล้ว
มันก็เลื่อนเอ่อเลื่อนไหลไป
อืมอะไรเป็นแรงบันดาลใจสำหรับการกลับมาร้องเพลงแบบเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเทปเป็นแบบนี้เลยอะฮะ
<laughs> จริงๆเราไม่เคยคิดจะกลับมาร้องอีกแล้วนะ
เออ
คืออาจจะรับงานร้องเพลงตามอีเวนต์ต่างๆก็ใช้เพลงเดิมที่เรามีอยู่
อืม
หรือเพลงฝรั่งเพลงจีนที่เราร้องได้
อ่า
ก็ไปโชว์อย่างนั้นคราวนี้มีวันหนึ่งเนี่ยกลุ่มน้องๆกลุ่มเนี้ยบริษัท Hummingbird เนี่ยเขารวมตัวกัน
ครับ
แล้วเขาก็ไปดูสัมภาษณ์พี่ในรายการทีวีรายการหนึ่ง
ฮะ
อ่าฮะไปดูสัมภาษณ์เสร็จเขาบอกอุ้ยทำไมชีวิตนักร้องคนนี้มันมันอะไรกันนักหนา
อืม
คือแบบว่าขึ้นขึ้นลงลง เป็นอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าอย่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวตกเดี๋ยวดีตกอยู่เงี้ยเขาเลยบอกว่าเออนักร้องคนนี้น่าสนใจนะ
เออเออ อืม
เราทำกันไหมเขา
เขารู้จักพี่เจินส่วนตัวไหม
เออไม่รู้
ไม่รู้จักเลย
ไม่รู้เลยอ่ะฮะ
อืม
พอเขาดูรายการที่สัมภาษณ์รายการนี้น่าจะเป็นเจาะใจหรือสักอย่างนะ
อืม
แล้วเขาก็โทรมาเลยนะ
ฮะ
ก็โทรมาบอกว่าเออพี่ครับผมชื่อนั้นชื่อนี้ผมอยากจะทำเพลงให้พี่
อืม
สนใจไหม พี่ตอบว่าค่ะแค่นั้นนะจบเลย
นาทีนั้นตอบคำเดียว
เออก็ ค่ะแค่นั้นเองแล้วไม่พูดอีกเลย
ฮะ
แล้วเขาก็นัดอีกทีว่าโอเคอีกสองสามอาทิตย์นะผมเพลงเสร็จแล้วผมให้พี่ฟังแค่นั้นเองคือ
อืม แล้วเขาก็เอาเพลงส่งมาให้ก็เป็นเพลงที่เราได้ยินเมื่อสักครู่นี้
อืมอืมอืม เพลงเนี้ยแหละค่ะอืมอืม
นะครับเป็นทีมงานใหม่หมดเลยป่ะครับ
เออเขาเคยเขาอยู่ในวงการแต่ว่าเป็นเป็นทีมงานเด็กๆรุ่นใหม่ๆซึ่งเราคิดว่าโอ้โห
อืม อืม
เด็กรุ่นนี้ไม่น่าจะนึก นึกออกว่าจะทำเรายังไงอ่ะเข้าใจไหมคะ
พอได้ร่วมงานกันแล้วพี่เจินถามเขาเลยมะนอกเหนือจากดูฉันในรายการทีวีแค่ประมาณ
อ่าเอออืม
สามสิบสี่สิบ นาทีแล้ว
อ่าฮะ
ทำไมคุณวางใจฉันให้มาเป็นนักร้องในสังกัด
คือเขาบอกว่าเขาเห็นเขาฟังชีวิตเราแล้วเขารู้สึกว่าเป็นชีวิตที่น่าสนใจ
อืม
และเขาสงสาร
โอ้สงสาร
อ๋อเขาสงสารเขาอยากจะให้เรากลับมาอยู่ในวงการอีกครั้งหนึ่งก็เลยอยากจะทำเพลงให้
อืม อ่า
ค่ะ
วันที่ได้กลับไปสู่บรรยากาศในห้องบันทึกเสียงซึ่งเราหายไปนานมาก
อืม อืมอืม
วันนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยเพราะว่าเป็นบรรยากาศเก่าที่เราเคยทำนะคะ
อืม
ที่ที่กังวลใจคือกังวลใจว่า เด็กๆเขาทุ่มให้เราขนาดนี้แล้วเนี่ยเราร้องมาเผื่อร้องไม่ดีเนี่ยเขาจะเสียใจไหม
อ๋อ
เออเพราะว่าอย่าลืมว่าเราอายุมากแล้วถูกไหมคะเสียงมันก็คงไม่เหมือนเดิมแหละใช่ไหมคะร้องออกมาแล้วเนี่ยเขาจะถูกใจไหมเขาจะเสียใจไหมเขาจะหมดกำลังใจที่ทำกับเราไหมก็บอกเขาไปเลยว่าคุณน้องอย่าคาดหวังอะไรกับพี่นะ
ฮะ อืม อันนี้คือบอกเขาไปก่อนเลย
บอกเลยว่าอย่าคาดหวังเยอะคือ
อืม
ถ้าเกิดพี่ร้องได้ไม่ดีอย่างที่เธอต้องการเนี่ยโอเคเราคุยกันพี่รับได้
อืมอืม นะอาจจะ
เขาบอก
ถอยไหมไม่ทำไหมหรืออะไรอย่างนี้
อ่าอ่าฮะอ่าฮะ
คือคุณเจินเจินก็เตรียมใจเอาไว้แล้วส่วนหนึ่ง
เตรียมใจไปแล้วเหมือนกัน
นะครับ
ค่ะ
พอทำผ่านพ้นไปแล้วพอเรียบร้อยเสร็จ
พอ พอทำผ่านผมไปแล้วเนี่ยคือตอนร้องในห้องอัดนี่เราก็ว่าทำไมเราร้องไม่ดีเลยอ่ะ
คือจริงๆใจเราอยากจะร้องให้ดีกว่านี้
เออเราอยากจะร้องให้ดีกว่านี้แต่แต่น้องบอกว่าพี่ดีแล้ว
อ๋อ อืม
เราเอ๊ะมันดีตรงไหนวะมันยังไม่ดีคือยังไม่ดีเท่าที่เราอยากได้แต่ก็บอกพี่ดีแล้วนี่พอเรากลับไปฟังที่บ้าน
อ่า
เออมันก็โอเคมันก็ใช้ได้
มันก็ได้ feel มันได้อารมณ์
เออมันก็ได้ feel ได้ลมอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืมนะครับคุณเจินเจินไม่เคยร้องเพลงในแนวใสๆแบบนี้เลย
ส่วนใหญ่เพลงสังเกตไหมว่าเพลงพี่
ใช่
เอ่อที่แล้วมาจะแหกปากสุดฤทธิ์
เออเสียงสูงเอออะไรอย่างงี้
คือใช้พลัง ต้องสู้เห็นไหมแต่เพลงอัลบั้มชุดนี้คือ
เออ
ใช้แค่เครื่องเสียง
อื
เพราะเด็กๆเขาบอกว่าต้องการให้เราเปลี่ยน
ม
เปลี่ยนบุคลิกแล้วก็เปลี่ยน
อืม
การร้องเพลงเป็นอีกแบบหนึ่งคือใช้แค่เครื่องเสียงและลดคีย์ลง
อ๋อ
เพลงเห็นว่าเพลงที่ฟังเมื่อกี้ฟังสบายๆได้เลย
ร้องตามได้เลยนะเนี่ย ฟังทีสองทีเนี่ยเมื่อกี้ผมหึมๆเลยอะฮัมๆเลยอะ
อ่าฮะ <laughs> ค่ะ
แล้วก็แบบเมโลดี้เพลงมันง่ายมาก
อืมง่าย
อืมนะครับ
เพลงฟังสำหรับทุกวัย
ครับ
ค่ะ
คิดว่ากลุ่มที่จะมาฟังเนี่ยนะครับสำหรับการเสพอัลบั้มหรือเพลงของพี่เจิน
อืม
เจินเนี่ยจะเป็นกลุ่มเดิมไหมหรือว่าจะเป็นกลุ่มใหม่
ก็อาจจะมีกลุ่มเดิมยังหลงเหลืออยู่นะ
อืม
<laughs> บางบางบางคนเนี่ยยังยังติดตามเราอยู่ก็มีใช่ไหมคะทางนี้เนื่องจากว่าเพลงมันเป็นเพลงที่
อ่า
เอ่อมันฟังได้ทุกรุ่นน่ะเพลงสบายๆเด็กๆก็ฟังได้ผู้ใหญ่ก็ฟังได้พี่คิดว่าน่าจะน่าจะเข้าได้หลายกลุ่ม
อืม
ค่ะ
อืมนะครับได้ปล่อยเพลงไปแล้วกระแสไปยังไงบ้างครับ
เพิ่งจะเปิดได้อาทิตย์เดียว
เออ
ก็ยังไม่ทราบว่าเป็นไงค่ะ
มี มีจากคนใกล้ชิดเรียกว่ายังไงบ้างไหมที่เขาได้ยิน
ค่ะคือ เวลาเราไปให้ใครฟังเขาบอกโอ้ยเพลงน่ารักดี
อืม
เออเพลงเพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็โอ้โหเราภูมิใจเราปลื้มใจเออโอเคนะเราเออแสดงว่าศักยภาพเรายังเหลืออยู่อืม
นี่นะครับการกลับมาร้องเพลงแบบเป็นเรื่องเป็นราวในครั้งนี้ทำให้ชีวิตมันเติมเต็มการเป็นนักร้องของเจิน
นะคะ ค่ะ
เจินหรือเปล่าฮะ
คือจริงๆแล้วพี่ผ่านจุดของความที่มันเต็มมามากมาแล้ว
อืม
ผ่านมาแล้วแต่ตรงนี้ถือว่าเป็นเป็นก้าวใหม่เป็นเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ที่จะทำให้เรากลับมาสู่เวทีนักร้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม
ถามว่าเติมเต็มไหมเต็มแน่นอนมันอาจจะเกินด้วยซ้ำเพราะว่าเราคิดว่าเราไม่มีสิทธิ์จะกลับมาอีกแล้วฮะแต่
อ๋อ
น้องๆกลุ่มนี้ทำให้เรากลับ กล้าที่จะกลับมายืนอีก
ครับ
นะคะ
พูดถึงเพลงอื่นๆในอัลบั้มนะครับซึ่งแน่นอนว่าก็คงจะมีหลายๆเพลงที่หลากหลายอารมณ์
อือฮึ ค่ะ
ตอนนี้เสร็จไปถึงไหนยังไงบ้างแล้วครับ
เสร็จไปแปดเพลงแล้วค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
แสดงว่าที่ซุ่มแบบว่าซุ่ม
ไม่ไม่ได้ซุ่ม
เหรอ
ไม่ได้ซุ่มเพียงแต่ว่าเออมันยังไม่เสร็จเราก็ไม่อยากจะบอกใครเอออีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดทำไปแล้วเกิดน้องๆก็เปลี่ยนใจไม่เอา
จะบอกใครอ๋อ ไม่เอาอืม
แล้วบอกไปแล้วเราอายไหมล่ะ
อืมอืม
เออหน้าแตกเลยว่าต้องรอให้ทุกอย่างมันพร้อมก่อนรอชัวร์ๆก่อนว่าเด็กเขาไม่เปลี่ยนใจนะอ่ะโอเค
อืมนะครับในในอ่าอัลบั้มเนี่ยจะมีเพลงเกี่ยวกับกำลังใจหรือเปล่าเพราะว่าพี่เจินเนี่ยร้องเพลงในแนวนี้แล้วความรู้สึกว่าคนหลงรักคนคนศรัทธา
มีค่ะแต่ว่ามันคงจะสู้ต้องสู้ไม่ได้หรอกเพราะว่าต้องสู้มันกลายเป็นตำนานไปแล้วมันกลายมันกลายเป็นเอ่อ
อืม
region ไปแล้วใช่ไหมคะทีนี้แต่ว่ามีมีมีเพลงหนึ่งเป็นเพลงให้กำลังใจแล้วก็มีเพลงเกี่ยวกับ
อืม
ความรักซึ่ง ปกติพี่ไม่เคยร้องเพลงประเภทนี้
คือยังไงฮะ
ประเภทแบบว่าเอ่อ เอ่อผู้ชายมีแฟนแล้ว แล้วเรา
อ่า
ไปมีสัมพันธ์กันอะไรทำนองนี้ค่ะคือหมายความคล้ายๆเป็นเมียน้อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นชู้ซึ่งไม่เคยร้อง
อ่าฮะ ไม่เคยลอง
คิดว่ามันแรงมาตอนที่เราได้รับเพลงนี้มาอุ้ยตายแล้วอยู่ดีฉันมาเป็นเมียน้อยอะไรอย่างนี้
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเริ่มจากเป็นเมียหลวงก่อน
อ่า
อืม เมียหลวงไปเมียหลวงมากลายเป็นเมียน้อย
อ้าวซะอย่างนั้น
เออซะอย่างนั้น
เออ
เออเราก็เอออารมณ์เพลงคือด้วยความที่ประสบการณ์ด้านความรักเราก็มีเยอะนะแต่เป็นความรักที่ไม่ประสบความสำเร็จ
อืม อืม
เราก็มาฟังเพลงคือพี่เป็นคนที่คิดเยอะเกี่ยวกับเพลงก็คิดเฮ้ยเราจะใส่อารมณ์ยังไงดีเพลงนี้มันจะออกมายังไงดีแต่ด้วยความที่เราต้องฝึก เราบอกว่าถ้าเธอจะให้พี่ร้องเพลงนี้เนี่ยขอให้พี่ฝึกก่อนนะ
ฮะ คือไปไปฝึกอะไรฝึกฝึกอารมณ์
ขอ ไปฟังไปฟังแล้วก็สอดใส่อารมณ์ว่าจะใส่อารมณ์ตรงนี้ใส่ยังไงอันนี้ควรจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะเพื่อให้เพลงมาได้เต็มที่ไง
ไปฟัง อ๋อ ปรึกษาใครสำหรับประสบการณ์ตรงนี้
ไม่ปรึกษาเอง
ปรึกษาเองเหรอ
ตัวเองเรียนรู้เองฟังแล้วก็บอกมันน่าจะเป็นอย่างนี้นะเออน่าจะเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมนี่คือศาสตร์ของการร้องเพลงของเจินเจิน
ของเจนเจนค่ะ
ก็คือการที่ต้องใส่หรือว่าเหมือนกับเป็นนักแสดงตีบทเข้าไป
คือเหมือนเราเป็นตัวของของตัวละครในเพลงนั้นเลย
อืมซึ่งพี่เจินก็พยายามที่จะสอดใส่ลงไปในทุกๆเพลง
ใช่ค่ะ
ในแต่ละอารมณ์เพลง
ในแต่ละอารมณ์
นี่คือจะเป็นทำเป็นอัลบั้มแบบเต็ม
ก็คือน้องๆเขาบอกว่าตอนแรกเขาก็ตั้งใจว่าจะออกอัลบั้มเต็มมาเลย
ๆอืม
แต่พี่บอกเขาว่าคุณน้องขายุคนี้เนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว
อ่า
นะคะเราควรจะออกเป็นซิงเกิลมาก่อนถ้าเพลงซิงเกิลมันไม่ติดเนี่ยเราจะได้เป็นเปลี่ยนเพลงใหม่ได้ใช่ไหมคะจะได้ไม่เสียกับการที่เราไปร้องเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็ออกทีเดียวฟึบแล้วไม่ติดเนี่ย
อืม อืม
มันจะเสีย
นะ
ก็เอาทีละเพลงดีกว่าเขาก็โอเคตามใจเรา
อ่าก็ใช้ประสบการณ์ตรงนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ สังเกตไหมครับว่าเพลงบางเพลงกับหนึ่งนักร้องเนี่ยมันเป็นเหมือนเพลงลายเซ็น
อืม
อย่างถ้าเกิดว่าเจินเจินเนี่ยต้องสู้ถึงจะชนะ
อืม ใช่ค่ะ
และหลังจากนั้นไม่มีใครเอาเพลงนี้ไปร้อง cover อีกเลยเป็นเพราะอะไรอะพี่เจิน
คือ เอออันนี้ไม่ทราบเหมือนกันคือเพลงบางเพลงนี้มัน มันเป็นเอกลักษณ์ของคนนักร้องบางคนเป็นเหมือนกับว่า
อืม
พอต้องสู้ขึ้นปุ๊บเนี่ยเขาก็นึกออกเลยว่าเจินเจินนะ
อืม
หรือว่าพอเห็นหน้าเจินเจินปุ๊บก็บอกว่าต้องสู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เอ่ออาจจะเป็นเพราะว่า มันเหมือนกับ ได้ดูภาพยนตร์เรื่องคลีโอพัตราใช่ไหมคะ
อ่า
อย่างอลิซาเบธเทเลอร์
ครับ
เขาเป็นคลีโอพัตราที่เด่นที่สุดดีที่สุด
อืม
แล้วทุกคนเวลาพูดถึงคลีโอพัตราปุ๊บก็จะต้องนึกถึงอลิซาเบธเทเลอร์
อืม
มันก็เหมือนกับว่าเป็นตำนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม
อาจจะต้องถูกสร้างมาพร้อมกันหรือว่า เออ เพลงนี้ถ้าคนอื่นไปร้องอาจจะร้องดีกว่าแต่มันไม่ใช่เจินเจินไง
อืมนั่นก็คือกลายเป็นเอกลักษณ์ที่เป็นเพลงเดียวของเรา
อืมเอกลักษณ์ ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นเพลงที่เรายังใช้ทำมาหากิน
ค่ะ
จากวันนั้นจนถึง
จนถึงวันนี้ค่ะ
วันนี้ นะครับอย่างที่เราเคยคุยกันว่าคืนหนึ่งเนี่ยร้องเพลงนี้เนี่ยอย่างน้อยมีสอง
อย่างน้อยสอง
เปิดหัวปิดท้าย
ค่ะ
นะครับแล้วก็แรงบันดาลใจเหล่านี้เนี่ยเคยไปเจอกับบุคคลที่อาจจะเคยคิดสั้นเคยที่จะแบบอะไรอย่างนี้
โอ้เยอะเยอะค่ะเพราะสมัยที่
เยอะมาก
เริ่มเพลงมาเริ่มดังใช่ไหมเวลาไปโชว์ต่างจังหวัดเนี่ยบางทีเรานั่งนั่งทานข้าวอยู่มีผู้ชายเดินเข้ามาหาเราที่โต๊ะแล้วบอกว่าขอบคุณมากครับคุณเจินเจินที่คุณเอาเพลงดีๆมาให้ผมฟังคุณรู้ไหมว่า
อืม
เมื่อเดือนที่แล้วผมคิดจะฆ่าตัวตาย เพราะว่าธุรกิจมันเจ๊ง
อ๋อ ฮะ
และพอฟังเพลงคุณทำให้ผมลุกขึ้นมาสู้อีกขอบคุณมากเลยเขากราบเราอ่ะคุณ
กราบ
กราบเลย
กราบคุณเจินเจินเลย
เราต้องลงไปแล้วบอกอย่าทำอย่างนี้ อย่าทำมันมันไม่ดีเออไม่ต้องกราบหรอกก็ขอบคุณที่คุณเห็นคุณค่าของเพลงเราขอบคุณที่เพลงเราทำให้คุณลุกขึ้นมาสู้อีกแต่ไม่ใช่คุณคนเดียวหรอกตัวดิฉันเองด้วยเพลงนี้ก็สามารถที่จะลุกขึ้นมาสู้ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยื
อืม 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 อ ม
แล้วยิ่งเวลาไปต่างประเทศสมัยที่อยู่อเมริกาเนี่ยเวลาไปโชว์ตัวต่างประเทศนะเพลงสองเพลงที่จะต้องร้องซึ่งพอร้องแล้วคนไทยจะส่วนใหญ่จะน้ำตาไหลคือเพลงข้าคือคนไทย
ฮะ
กับต้องสู้จึงจะชนะ สองเพลงนี้พอโดยเฉพาะข้าคือคนไทยเนี่ยพอร้องนี่นะ
อืม
คนจะร้องไห้ตามเยอะมากเลย
คิดถึงบ้าน
คิดถึงบ้านบางคนไปอยู่สิบปียี่สิบปีแล้วกลับบ้านไม่ได้
อืม
อยากจะกลับแต่ไม่มีปัญญากลับ
อืมนี่แหละคือเรื่องราวของการสะท้อน
ค่ะ
ชีวิตและความรู้สึกของพวกเขา
ค่ะ
นะครับทุกวันนี้จะกลับมารับงานแล้วก็ร้องทั้งเพลงเก่าแล้วก็เพลงใหม่ด้วย
แน่นอนค่ะ
นะคะจะติดต่อพี่เจินได้ยังไงแฟนๆฝากถามมา
ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เจ็ด ห้า ห้า สาม เก้าค่ะ
นี่
เบอร์นี้โดยตรงแล้วแถมสั่งซาลาเปาก็เบอร์นี้ด้วย
ซาลาเปา
เกี๊ยวกุ้งเบอร์นี้แหละ
เกี๊ยวกุ้ง เบอร์นี้เลย
ค่ะศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เจ็ด ห้า ห้า สาม เก้าค่ะ
อ่าจดเอาไว้เลยนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่มีงานนะครับอยากจะเชิญไปงานต่างๆอะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่าตัวไม่แพงค่ะ
นี่ <laughs> นะครับการกลับมาในวันนี้ของพี่เจินเจินเนี่ยนะครับพี่เจินมองว่าวงการมันมันจากเมื่อเมื่อหลายหลายสิบปีก่อนถึงปัจจุบันเนี้ยในความรู้สึกของตัวเองเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน
อุ้ยเยอะครับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเยอะมากโดยเฉพาะรุ่นนี้คือ พอสมัยที่สมัยรุ่นพี่เนี่ยโอเคพอเพลงเราดังปุ๊บเนี่ยเราก็เป็นนักร้องรุ่นใหม่ใช่ไหมคะเป็นรุ่นใหม่ที่มาดังน้องรุ่นเก่าเขาก็จะมองแล้วอีพวกนี้ร้องเพลงไม่ได้เรื่องเลย
อืม อ๋อ
อ่าฮะว่าทำไมร้องอย่างเงี้ยแล้วมันดังได้ยังไงใช่ไหมคะ
ก็คือมันเป็นเพลงเมื่อ
คือยุคใครยุคมันไง
เออยุคใครยุคมันไง
อ่าและนี่พอพอเราย้อนมองกลับมาถึงยุคนี้ซึ่งเรากลายเป็นยุคเก่าไปแล้ว
อืม อ่า
อ่าคนส่วนใหญ่นักร้องส่วนใหญ่ก็จะบอกว่านักร้องรุ่นใหม่ทำไมร้องอย่างนี้
แบบนี้เออ
คือมันก็เป็นยุคใครยุคมัน คือถ้าเราถ้าถ้านักร้องรุ่นใหม่เขาไม่ร้องอย่างนี้เขาก็จะกลายเป็นเชยถูกไหมคะ
อืม อ่าอ่า
อ่าฮะ ทีนี้แต่สำหรับตัวพี่เองพี่ไม่ได้คิดอย่างนั้นพี่คิดว่านักร้องรุ่นใหม่นี่ส่วนใหญ่นะคะ
อืม
เป็นนักร้องที่มีความสามารถเพราะเนื่องจากว่าเราเราชอบร้องเพลงฝรั่งเราชอบร้องเพลงจีนเนี่ยเรารู้ว่าการร้องเพลงฝรั่งและเพลงจีนเนี่ยมันร้องยาก
อืม อืม
มันต้องใช้เทคนิคการร้องเยอะการเอื้อนการใช้เสียงเนี่ยมันมันไม่เหมือนกับร้องเพลงไทยธรรมดาทั่วไป
อืม
เพลงไทยธรรมดาทั่วไปมี pattern ใช่ไหมคะ
ฮะ
สี่ท่อน
อืม
สองท่อนแรกเหมือนกันเข้าท่อนแยกนะฮะแล้วท่อนที่สี่ก็คือเหมือนเหมือนท่อนหนึ่งท่อนสอง
ท่อนฮุก อ่า อืม อ่า
แล้วโซโล่เสร็จก็มาเข้าท่อนแยกเป็นอย่างเงี้ย pattern มันจะเหมือนอย่างนี้กันเกือบหมดเลยแต่ของฝรั่งเพลงจีนเขาไม่เหมือนโดยเฉพาะเพลงฝรั่ง
อืม
ก็จะแตกต่างกันหมดเลยและการร้องเพลงเนี่ย
อืม
คนไทยเนี่ยนะคะโดยเฉพาะโปรดิวเซอร์ไทยเขาจะจะเห็นอย่างนี้ว่า เอ่อถ้าเขาสร้าง pattern มาอย่างนี้เนี่ย คุณอย่าเปลี่ยนนะ
อืม
คุณต้องร้องตามนี้ตามที่เขาสร้าง
อืม
pattern มา
อ่า
จะเปลี่ยนสมมุติว่า ฉันรักเธอมากให้ร้องอย่างนี้
อืม
ถ้าเราเปลี่ยนเป็นฉันรักเธอมากมากไม่ได้แล้วนะเออไม่ได้คือแต่ฝรั่งไม่เป็นอย่างนั้น
ไม่ได้อ๋อ อืม
คือเนื่องจากว่าฝรั่งเนี่ยทุกคนที่เป็นนักร้องเขาจะเก่งโน้ตเขาจะรู้โน้ตหมดเพราะฉะนั้นเวลาเขาเข้าห้องอัดเนี่ยเขาไม่ได้ร้องตาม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 ไกด์เขาร้องตามตัวโน้ต
ตามไก่ อืม อืม
แล้วเขาสามารถจะเปลี่ยนจะยืดจะหดตามที่อารมณ์เขาเป็นได้โดยที่โปรดิวเซอร์ไม่ว่าอะไร
อืม นี่นะมันก็เป็น
นี่นะคะ และเหมือนกับนักร้องรุ่นใหม่สมัยนี้
อ่า
ที่ทำอย่างนั้น
อ่า
เห็นไหม
improvise กันไปตามอารมณ์
อ่าฮะ ตามอารมณ์เพลง
แต่ว่าโน้ตไม่เพี้ยน
อืมไม่เพี้ยน
อืมนะฮะ
เห็นไหมคะเพราะนั้นพี่ถือว่านักร้องรุ่นใหม่เก่ง
อืม
เพราะนักร้องรุ่นเก่าทำไม่ได้นักร้องรุ่นใหม่ทำได้หมดเลย
อืมนะครับอ่ะวันนี้นะครับคงจะสนทนากันพอหอมปากหอมคอนะครับเราคงจะต้องเชิญมาโชว์อีกในรายการของเรานะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เจนมากๆครับ
ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
หมดเวลากับรายการข่าวลูกทุ่งแล้วเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันจันทร์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ